วัดที่เราเห็นนี่คือวัดร่องเสือเต้นครับ ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี่คือวัดห้วยปลากั้งนะครับ เดี๋ยวออกไปเดินเล่นหาอะไรกินกันนะครับ ที่ถนนคนเดินเชียงรายครับ โชคดีหน่อยที่โรงแรมที่พักเนี่ยมันอยู่ใกล้หอนาฬิกานะครับ เดินไปประมาณ ห้าร้อย เมตรก็ถึงแล้ว เราไปดูสีสันยามค่ำคืนของเมืองเชียงรายกันครับ โรงแรมเดินออกมาหน่อยเลี้ยวซ้ายก็ หอนาฬิกาแล้วครับ ห้องก็โอเคครับไม่แพงด้วย คืนไม่ถึงห้าร้อยผมจองผ่าน Agoda มา จากหอนาฬิกาทางเดินที่จะไปสู่ถนนคนเดินนี่มันดูเจริญดีนะครับ ร้านค้าหลากหลายมาก ตรงนี้น่าจะร้านของฝากครับคนเยอะเลย ร้านผัดไทย ร้านไส้อั่ว ของฝากทั้งนั้นเลยครับเส้นนี้ จอดซื้อของฝากกันเพียบเลย สันโค้งถนนคนม่วน แต่มันทำไมดูเงียบๆวะ โคตรเงียบเหงาเลย ตามแมปมันคือตรงเนี้ยครับ แต่ว่ามันเงียบมากเลยอ่ะ งด จัดกิจกรรมตลาดนะฮะเดินมาเสียเที่ยวเลย กินอาหารปลอบใจเลยครับ ยอมใจ อาหารประจำตัวครับ แล้วก็ เพิ่มก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ด้วยโอ้ยแต่อาหารถูกมากเลยนะครับ กะแน่ๆแล้วว่ามันจะต้องเกินร้อยนะครับ ปรากฏว่า เก้าสิบแปด บาทฮะ มีทอนสองบาท โห มันทำให้ น่าเที่ยวอีกเป็นกองเลยนะครับ ผมดูราคาร้านส่วนใหญ่แถวนี้ก็ราคาประมาณนี้แหละ แวะกินโรตีครับ สั่งโรตีหมักเนยลองกินดู ร้านอร่อยระหว่างทางครับ กำลังจะ เดินกลับที่พักนะครับ ไปทางหอนาฬิกา
กินอันเดียวไม่เคยพอ
โรตีป้ายักษ์
คนละครึ่งเมื่อไหร่หนูจะกินอันเท่ากระทะเลยคอยดู ต้องปิ้งแบบเดียวกัน
แบบม้วนนะครับ เนยนมน้ำตาล กินแบบม้วน original ดีครับ พี่คนขายโรตีเขาใจดีอัธยาศัยดีมากนะครับ สังเกตลักษณะการคุยมีลูกค้าขาประจำมาซื้อเยอะแยะเลย เดี๋ยวไปเที่ยววัดกันบ้างครับ วัดวาอารามในเชียงรายก็จะมีความแตกต่างในเชิงศิลปะนะครับ นี่ทางเข้าวัดนะครับ วัดที่เราเห็นนี่คือวัดร่องเสือเต้นครับ หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Blue Temple เป็นวัดสีน้ำเงิน อย่างด้านนี้จะเป็นพระพุทธธรรมจักรนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบสี่ ตรงกลางลานนี่ น่าจะเป็นพระอุปคุตนะครับ เป็นความเชื่อในเชิงโชคลาภนะ ไม่ใช่แค่การทาสีธรรมดาจบๆนะครับเขามีการแลเงาการเล่น ขอบด้วยนะสังเกต ทำให้ความสวยงามมันจะดูเด่นขึ้นมาอีกฮะเนี่ยอย่างการไล่โทนสี โอ้โหดูเก็บนะ ตรงรั้วข้างๆก็จะเป็นรูปเสือประกอบ นอกจากนี้บริเวณด้านหลังก็จะมีเจดีย์นะครับ เป็นเจดีย์สีน้ำเงินยอดสีทอง องค์พระที่อยู่ตรงกลางก็คือพระศิวลีนะครับ เป็นเทพทางความเชื่อในเรื่องของความร่ำรวยมั่งคั่งนะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังของตัวโบสถ์นะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธเจ้าปางยืน บริเวณด้านข้างวัดก็จะเป็นการบริการนะครับ มีห้องน้ำนะครับ ขายของที่ระลึกแล้วก็ของกินครับ อันนี้ก็เป็นการถวายระฆังนะครับ เช่าบูชาระฆังแล้วก็เอามาแขวนกัน มีแบบเป็นโคมก็มี อันนี้เขาเรียกเทียนประทีปนะครับ แล้วแต่แล้วแต่ที่แล้วแต่วัด
นี่เลย อะไรนะอยู่ไหนบ้าง
เงินที่ทำบุญวัดก็ส่วนหนึ่งก็คงมาใช้ในการทำนุบำรุงรักษาวัดนะครับ เพราะว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิดหน้าชูตาของจังหวัดเหมือนกัน ดังนั้นการที่จะทำให้มันสดใหม่อยู่เสมอเนี่ยก็ต้องมีค่าใช้จ่ายครับ การทำบุญช่วยวัดก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะมาทำครับ ทางวัดก็จะได้มี กำลังทรัพย์ในการที่จะทำนุบำรุงรักษาศิลปะเหล่านี้ไว้นะครับ ดูครับความสวย มาต่อกันวัดที่สองนะครับ อันนี้ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี่คือวัดห้วยปลากั้งนะครับ เป็นวัดใหม่นะครับ ที่กำลังนิยมเป็นอย่างมากนะครับ จุดเด่นก็คือ มีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ องค์เบ้อเริ่มเลย แล้วก็จะมีเจดีย์นะครับ ทรงออกจีนๆหน่อย ตัวโบสถ์ก็ทรงจะคล้ายๆกับที่วัดร่องขุ่นนะครับ ลักษณะจิตรกรรมจะคล้ายๆกัน แต่รอบนี้ที่มานะครับ เจ้าแม่กวนอิมก็กำลังบูรณะซ่อมแซมอยู่ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากองค์เจ้าแม่กวนอิมก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ไปดูแต่ละอาคารสถานที่กัน ตรงรั้วต้นไม้รอบข้างนะครับ ก็จะประดับไปด้วยนะครับ รูปปั้นมังกรที่เป็นโคมไฟนะครับ สำหรับธีมวัดนี้เขาจะเน้นโทนสีขาวนะครับ สีขาวบริสุทธิ์ บทสวดก็จะเป็นลักษณะของการพูดภาษาจีนนะครับ อือหือ ไซส์พี่เบิ้มเลยครับ มุมถ่ายรูปนะครับ มีตัวอักษรโลหะ ให้เห็นองค์เจ้าแม่กวนอิมได้ด้วยนะครับ ถ้าเฉียงไปทางซ้ายหน่อยนะครับ จะเห็นกำแพงเมืองไทยนะครับ จำลองคล้ายๆกำแพงเมืองจีนแหละครับ เดี๋ยวไปดูตรงโบสถ์กันครับ ข้างๆกันกับองค์เจ้าแม่กวนอิมครับ อันนี้ด้านหน้าโบสถ์ครับ เหมือนกันกับทุกวันนะครับ ก็เทพประจำประตูเนี่ย ก็แล้วแต่วัดว่าจะเป็นแบบไหน บางที่ก็พญานาค บางที่ก็ยักษ์ บางที่ก็หงส์ครับ แล้วแต่ ปลากั้งนะครับ ป้ายบอกว่าปลากั้งเป็นที่มาของชื่อวัดห้วยปลากั้งครับ แต่ก็ดูเหมือนปลาช่อนที่เขาบอกจริงนะ อันนี้เป็นซุ้มประตูเข้านะครับ ก็จะมีเทพประจำประตูเหมือนเดิม ประดับด้วยโคมไฟระย้า รูปนี้ก็คือเจ้าอาวาสนะครับ พระไพศาลประชาธร องค์พระใหญ่พระประธานตรงกลางก็คือพระพุทธชินราชนะครับ จำลองขึ้นมาแต่ว่าทำเป็นองค์สีขาวให้เข้ากับธีมวัด ผมว่าความสวยงามอยู่ที่โคมไฟระย้านะครับ ที่ประกอบในตัวโบสถ์สะท้อนกับตัวลวดลายแล้วก็แสงสีขาวมันทำให้สวยขึ้น นะครับ สวยมาก ตรงที่เราเห็นเป็นโครงก่อสร้างอยู่ไกลๆนั่นเขากำลังจะสร้างโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลวัดห้วยปลากั้ง จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นโรงพยาบาลสำหรับคนยากไร้นะครับ ตรงนี้ถ้าเราทำบุญที่วัดก็จะได้เงินทำบุญส่วนนี้มาช่วยในการสร้างตึกสร้างอาคารตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเจดีย์ของวัดห้วยปลากั้งครับ เป็นเจดีย์ในลักษณะทรงแบบออกจีนหน่อยๆนะครับ นี่เพลงที่เราคุ้นเคยนะครับ บันไดสีทองเลยครับ ชื่อเจดีย์นี้เขาใช้ชื่อว่าพบโชคธรรมเจดีย์ครับ โอ้ความสวยงามครับ องค์เจ้าแม่กวนอิมนะเป็นไม้ครับ แล้วก็มีกุมารนะครับที่อยู่เคียงข้างเจ้าแม่กวนอิมผมลืมชื่อกุมารนะผมเคยดูหนังจีนอยู่ อันนี้ก็จะมีทำบุญนะครับถวายโฉนดที่ดินให้วัด ด้านซ้ายนี้ถ้าใครอยากจะหาเช่าวัตถุมงคลนะครับหรือว่าพระประธานก็มาตรงนี้ได้ เดี๋ยวลองเดินรอบเจดีย์ชั้นแรกก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างรูปวาดนะครับสวยงามมากเลยแจกันก็ยังสวยเลยครับดูลวดลายครับ รวบรวมนะครับรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมทำจากไม้นะครับปางต่างๆหลายๆแบบนะครับ ปางเภสัชนะครับ รักษาโรคมือซ้ายถือต้นยา อันนี้คือต้นยาครับ ดูการแกะสลักเส้นผมดีกว่าไม่รู้เขาใช้มือแกะหรือเครื่องแกะนะ นี่ครับปางนี้ถือดาบด้วย ปางปราบมารครับอันนี้ปางบรรลุธรรมแรงกรรมปางจาริกเผยแพร่ธรรมปางประทานพรนะครับดีดน้ำมนต์โอ้นี่ฮะเป็นปางที่ผมไม่ค่อยเจอนะ หน้าของท่านเนี่ยจะมีทั้งหมดสามหน้า ชื่อปางนี่ก็คือปางปราบมารแบบสามภาคมนุษย์สวรรค์นรกนะสังเกตที่ชั้นสามนะครับก็จะมีรูปแกะสลักเจ้าแม่กวนอิมแบบปางนั่งอีกเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะครับ โอ้อันนี้ก็จะเป็นปางแบบลักษณะนั่งนะครับโอ้นี่ก็ไม่เคยเห็นฮะเพิ่งเคยเห็นที่นี่ที่แรกเลยครับคือคนนับถือเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกินเจกันนะครับอันนี้ก็คือปางกินเจครับปางแสดงธรรมครับ ปางรับบุตรนะครับ นี่เรายังขึ้นไปได้ต่อนะครับเรากำลังขึ้นไปชั้นที่สี่ชั้นที่สี่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับขนาดใหญ่แกะสลักจากไม้นะครับผมเดาลักษณะทรงนะหลวงพ่อโสธรแน่นอนน่าใช่ด้วยนะครับแล้วเราก็ยังขึ้นไปได้อีกนะครับ ขึ้นมาเราก็จะเจอกับนะครับรูปแกะสลักเจ้าแม่กวนอิมนะครับปางที่ท่านมีหลายมือหลายตอน ยังครับยังไม่หมดนะครับขึ้นไปได้อีกครับ ชั้นนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อโตนะครับสุดยอดเกจิของประเทศไทยเรานะครับ มันก็ยังขึ้นไปได้อีกนะครับผมว่าเราจะขึ้นได้ถึงยอดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพระนาคปกนะครับเรายังขึ้นได้ต่อครับ พระสังกัจจายนะครับ ก็จะเป็นบันไดวนสแตนเลสนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมครับ บนชั้นบนเราสามารถมองลงไปข้างล่างได้นะครับก็จะ เห็นวิวทิวทัศน์รอบๆวัดห้วยปลากั้งทั้งหมด
ครับเดี๋ยวฉีกอธิษฐานแล้วก็วางบนพานครับผมปัจจัยก็ใส่ตู้บริจาคครับ
ระวางโฉนดนะครับแล้วก็เงินบริจาคให้วัด
ครับขอบคุณครับผมหลับได้หมื่นตื่นได้แสนแงนได้ล้านครับผม
สาธุ รู้สึกวัดเขาจะมีโรงทานนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหน น่าจะอาคารเนี่ยครับภัตตาคารพบโชคนะครับฟรี มีขนมจีนนะครับ วันนี้มีส้มตำด้วย แกงหน่อไม้ ผัดถั่วฝักยาวนะครับ ผัดมะเขือครับ ตักอาหารกินเสร็จแล้วแล้วก็ ไปล้างจานนะครับ ตรงนั้น มีโรงทานแบบนี้ก็ดีครับ ช่วยให้ผู้ขาดแคลนได้มีอาหารกินครับ บางคนก็ลำบากจริงๆอะครับ อย่างน้อยก็มีโรงทานมีข้าวให้กินอิ่มท้องนะครับ จะได้มีแรงไปสู้กับชีวิตต่อ นอกจากนี้ที่วัดนะครับ ก็จะมีคลินิกด้วยนะครับ ตรวจรักษาโรคฟรี พบโชคคลินิกครับ ดีมากเลยครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมอาหารร้านครัวซาวบาทกันดูครับ
แต่เราอยู่ได้เลยค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบาท
อันนี้เลยก็ได้ ของโปรดครับ ยี่สิบห้าบาทนะ จานเบิ่มๆ ถ้าไม่เอาไข่ดาวนี่ยี่สิบเอง ไข่ดาวในห้าบาทนะดูคุ้มมากเลยครับ เดี๋ยวแวะมาซื้อของฝากกันครับ ผมเห็นร้านนี้คนเยอะดิ ร้านชื่ออะไรซูจินหมูยอนะครับ โอ้ ก็จะมีเครื่องแกงด้วยนะ พวกตระกูลชาก็มีนะ ถ้าชอบกินชา ผ่านร้านนี้ครับ คาเฟ่แมวนะ เพิ่งรู้ว่าเขามีที่เชียงรายด้วย ชื่อร้านนะครับ Cat and นะครับนะ ใกล้ๆขนส่งเก่าเชียงรายครับ ก็จะ คาเฟ่แมวนะสำหรับคนชอบแมว เห็นไหมมีความหลากหลายมากเลยที่เชียงรายร้านแบบเก่าแบบใหม่สไตล์แปลกๆมีหมดนะฮะ เดินทางง่ายสะดวกสบายมากๆครับ สมมุติเราจะไปสนามบินนะขนส่งเก่าเชียงรายเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นท่ารถที่สามารถไปจุดต่างๆได้ครับ แล้วก็จะมีรถนะ สำหรับการ โดยสารไปสนามบินเป็นรถบัสนะครับ ราคาเหมาๆเลยยี่สิบบาท ขึ้นที่ด้านหลังนะครับ อยากให้ จังหวัดใหญ่ๆเนี่ยมีอย่างเงี้ยทุกที่เลยนะครับ เดินทางง่ายมาก เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวดีครับ เนี่ยครับท่ารถ แล้วก็มานั่งรอแถวๆนี้แหละ มันก็จะเป็นรถบัสใหม่ๆหน่อย ครับนานหน่อยแต่มาแน่นอนฮะ นี่นี่นี่ รถใหม่เอี่ยมเลยไปสนามบิน มันก็จะนานนิดนึงครับ แต่เรารอได้ไม่ถึงชั่วโมงนะ นั่งเล่นโทรศัพท์รอไป ทางลงนี่เลย ถึงแล้วนะครับ ใช้เวลาเบ็ดเสร็จประมาณครึ่งชั่วโมงครับ รวมรถติดแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคครับ รวดเร็ว ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ